นี่คือโหมดสุดท้าย นี่ <laughs> กะโหลกร้าวหมดแล้วมั้งยาย <laughs> โดดดูคลิปเลย ตอนนี้เราอยู่ในฮาโลวีนเลเวลนะฮะ มา ฉันจะ ทำให้รู้ว่าฮาโลวีนนี้มันหลอนขนาดไหนนะ คุณยาย เฮ้เฮ้ โหนี่มีรูป กระดูกด้วยฮะ คนมีหางด้วยเหรอ เหมือนจะมีหางเลยนะ ยายเอารูปน่ากลัวมาน่ากลัวมาไว้ในบ้านทำไมนะ หากุญแจแป๊บ โอ้ ยายพก snack มากินในห้องด้วยเหรอ มันหวานนะ ยายจะเป็นเบาหวานได้ แต่ยายน่าจะ หายไปก่อนเป็นเบาหวานอะดิ ด้วยฝีมือเด็กนรกอย่างเรา เองละฮะ โอ้ บรรยากาศนี่มัน ยายตัดต้นไม้บ้างนะ ยายหายไปไหนวะอุ้ยมีโลงศพด้วย นี่คือคุณปู่หรือเปล่า ที่เราได้จัดการไปแล้ว <laughs> เฮ้ย นี่มันลิงเหรอ เฮ้ยว่าไง วู้มีสุ่มของด้วย เจ๋ง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งนะ ไอ้ป้ามันจะมายุ่งอะถ้าเราไปสวนเท้าแกจะเป็นอะไรไหม โอ้ประตูแตกเลย ว่าจะสวนออกไปเอาของหน่อย ในกาน้ำเหรอ น่าสนใจ นี่ <laughs> เอ้ยจับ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  โอ้มันเป็นไร นี่ไง เป็นไงล่ะไอ้ป้า น้อยน้อยน้อยโหกระเด็นไปไกลเลย มีหลุมศพในบ้านเต็มเลย ยายสร้างบ้านในป่าช้าปะเนี่ยฮะ อยู่นี่อยู่นี่นี่ เอาหายไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดเร็วมากเลย oven time เป็นไงฮะ คนอย่างแกนะมันต้องโดนแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว ยายไม่ใช้ของเหรอตอนนี้ เอาหายไปไหนอะ ของหาย ไม่นะ แกทำอะไรไม่ได้สินะยายป้า ถ้าฉันใช้มือได้นะจะตบหัวคว่ำแล้ว จริงเหรอ ว้า <laughs> ยายเป็นนักกีฬายิมนาสติกปะเนี่ยขาสูงจัด น่าฉันไม่มีอะไรนะนี่มันคืออาวุธเงา เฮ้ยเดี๋ยว แกเกินไปแล้วคุณลิงครับ ผมขออาวุธแบบเบิ่มๆคือลือ <laughs> นัดเดียวจอด แรงอยู่แรงอยู่หมอนี่ดิ เหมือนยายกำลังจะทำกับข้าวอะไรสักอย่างโอ้โหยาย เอ้ยเฮ้ย ผมยังไม่ได้เข้าใกล้เลย เดี๋ยวถังดับเพลิงเราต้อง ดับเพลิง ยายทำอะไรอ่ะ อันนี้ของเราไหม เราเอาไม่ได้ด้วย ยายเผาบ้าน ยายเผาบ้านตัวเองทำไม ฉันก็แค่อยากผิงไฟผิงไฟอะไรนี่มันไหม้บ้านไปแล้ว เดี๋ยวนะ คุกกี้ไหมจ้าคุกกี้ คุกกี้อะไรบ้านอ่ะจะบ้าน ไปดูบ้านก่อนเฮ้ยมีเด็กผีด้วยอ่ะเอ้ย <laughs> ยายบ้านไปแล้ว หรือเราต้องขัดขวางไม่ให้ยายเผาบ้าน <laughs> ยายอัลไซเมอร์แดกแน่ Grandson win เราชนะเหรอชนะได้ไง <laughs> งงมากเลยอย่าให้แก ทำคุกกี้เหรอ ได้เลยอย่าให้แกเข้าไปใกล้ตรงนั้นฮะ โอ้ย ไอ้ยายเวนเอ้ย แกนะแก เฮ้ยลุกดิลุกเร็วยายทำคุกกี้แล้วโหยายควงปืนด้วยเมื่อกี้ โอ้ยโอ้โหเตะซ้ำ <laughs> ยาย ขอร้องอย่าเผาบ้านเลยนะ ผมจำเป็นต้องกินต้องใช้นะ แกทำอะไรเอ้าเฮ้ย นี่แกจะทำอะไรนี่บ้านแกนะไอ้แก มันชอบหลุดมือจังวะ อ้า เอ้ย กระดูกแตกไปแล้วหลานยายเนี่ย ฉันติดบั๊กอ่ะฮัลโหล อ่ะฉันติดบั๊ก ยายช่วยเตะฉันอีกทีได้ไหม เตะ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 แบบนั้นแหละ แต่ฉันยังติดบั๊กอยู่เลย โอ้โอ้โอ้แมนโอ้แมน มันเกิดอะไรขึ้นกัน ฉันงงไปหมดแล้ว นี่โอ้โห skill ปัดระดับเทพ เกิดแล้วเกิดแล้ว เมื่อกี้นี้ภารกิจเราอาจจะยังไม่สำเร็จดีฉันจะขอแก้มือ เอ้า อะไรวะ เอ้ย จะเตะเราแต่ล้มเอง ใหญ่โง่แล้วเนี่ย <laughs> เป็น EP ที่โดนเตะแบบ เยอะ โอ้โหมัมมี่ ยายเรานี่เป็นแก๊งโจรกรรมสุสานแน่ๆเลย โอ้ยของไม่ดีเลยเอาไม่ใช่ทำไมเนี่ย ก่อนที่ยายแกจะมาทำคุกกี้เนี่ย เราต้อง โอ้ยโอ้ย เฮ้ย ทำไมยายมันโหดจังวะ เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาโอ้โห แม่ม เอ้ยไม่โดนอ่ะ นี่ ฉัน <laughs> จะไม่ปล่อยให้แก เป็นกระสอบทรายไว้เนี่ยเราเนี่ยฮะ เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้มีทางด้วยฮะ แกจะเอาคุกกี้ไปไหนอะ อย่าบอกนะว่าเส้นสังเวย เฮ้ยอย่า เราคุยกันได้นะโอ้ยเอ้ยเอ้ยโหดเกินไอ้ยายบ้า โอ้ ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราไม่มีกุญแจเลยฮะ เฮ้ย นี่มันพิธีบูชายันเหรอ จะบูชายันคุกกี้แล้ว OMG แกทำอะไรวะน่ะ จุดเทียน โอ้ไม่นะ คุณยาย นี่มันพิธีกรรมอะไรอะ เฮ้ย โอ้โห ไอ้ยายมันจะ ปล่อยปีศาจมาฆ่าเรา แบบนี้ มันเล่นของต้องห้าม ต้องรีบกระจาน <laughs> จะรีบจัดการแกแล้ว ฉันต้องรีบจัดการแกซะแล้วละ มา เอ้ยเอาอยู่ดีก็ตัวเองก็กลายเป็นขยะซะงั้น ขอของดีๆนะ ได้อะไรได้อะไรได้อะไร ไม่ขอแก้วน้ำแล้วกัน ก่อนที่ยายจะ ทำสำเร็จ เป็นไงเป็นไงโอ้โห twerk ด้วย ยาย twerk เก่งนะเนี่ยโอ้ยเตะอีกแล้ว เฮ้ย ฉันแค่จะเอาประแจเอง ไป twerk ในนรกซะ นี่นี่โอ้โหประตู เอ้ยเกือบโดนเกือบโดน ขอของดีๆนะคุณลิงอยากเตะสินะอยากเตะจะใจจะขาดแล้วสิ <laughs> ขาอ้วนๆของยายนี่มัน น่าหม่ำจังเลย ไม่เอาดีกว่า อุ้ยยายมันมาดักรอเลยอ่ะ อุ้ยประแจผมมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย มาโคตรไกล มาโคตรไกลเลย เป็นไงล่ะไอ้แก เล่นของแรงเหรอ นี่ อุ้ยอุ้ยเลือดเราจะหมดเลือดเราจะหมดเหลือ39ขอของดีๆนะครับคุณลิง โอ้ย ยายมันมาดักอีกแล้วอ่ะ มาถ้าแกขึ้นมาฉันจะลงนะ ก่อนคุกกี้จะเสร็จเราต้องรีบฮะ เลือดลายเลือดลายเลือดลายเลือดยายเหลือนิดเดียว <laughs> อะไรวะ ลิ้นพันจาด มาดอกนี้ด้วยความรักและเคารพ เอาไม่โดนอีกแล้วอ่ะ โอ้โห ด้วยรักและเคารพและห่วงใยเคารพและห่วงใย <laughs> หล่อๆแบบนี้ คุณต้องการไหมจ้า <laughs> โอเคครับชนะแล้ว เป็นไงบ้างครับกับ Granny Simulator ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ